FC พ่อแม่แม่ หันกล้องมาทางตัวเองนะคะเนาะ มืดไหม มืดนะ กล้องนี่มืดเนาะ แปลกเลย หรือว่าเราเปิดแสงมันมืด ไม่รู้นะ แสงมันมืดจริงๆ นะ <laughs> เดินทางนะคะ เดินทางไปด้วยกันนะคะ ไปแล้วนะคะ ทำกับข้าวน้ำพริกอ่องเรียบร้อยนะคะ โอ้ย ขึ้นรถก็ร้อนแล้วนะจ๊ะ อากาศมันร้อนเนาะ เอากับข้าวไปกินข้าวกับลูกที่บ้านสวนนะคะ ทำไว้ที่บ้านเรียบร้อยนะจ๊ะ ไปหาหลานน้อย หลานน้อยนะจ๊ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไฟสูง โอ้ย โอ้ย ยังดังอยู่เหรอ เปลี่ยนสายพานวันนั้นนี่นะคะ แม่มอน แม่มอนอยู่ในบ้านเหรอ เออ เปิดไฟอยู่ เปิดไฟอยู่ อยู่บ้านคนละหลังกับคุณแม่นะคะเนาะ วันนี้ไม่ชวนหม่อนไป เผื่อกลับดึกนะจ๊ะ เผื่อไป เผื่อบางทีหาหน่อต้มหาอะไรเนี่ยมัน ถ้าได้เล่นกับหลานแล้วนางก็นะคะ หน่อก็มีในใกล้ๆ บ้าน ใกล้ๆ บ้านเรานั่นแหละนะคะ ทำกับข้าวนะคะ นี่ทำน้ำพริกอ่องนะคะ ลูกบอกว่าน้ำพริกอ่องทอดปลา ปลาก็มาจากบ่อเรานะคะ มีปลาทุกอย่าง มีกุ้งตัวโตด้วยนะคะ <laughs> มีทุกอย่าง <laughs> นี่แหละ มีทุกอย่างในบ้าน ในสวน บ้านสวนของเรา วิมานนะคะ ไหว้ศาลกลางบ้านนะคะ วิมานมะพร้าวนะคะ <laughs> วิมานมะพร้าว วิมานมะพร้าวนะคะ เขาเรียกว่าวิมานมะพร้าว อยู่ในค่ะ คราวนี้เขาเรียกว่าความสุขอยู่ที่ใจและอยู่ทุกที่นะคะ สำหรับคนที่มีความสุขนะคะ ความสุข นี่ก็คือทุกคนก็ต้องการเนาะ เอ้ย ฝนจะตกแล้วนะคะ ผ่านวัดนะคะ วัดแอดย่าก็มีองค์ปู่พญานาคนะคะ เรียกว่าความสุขนะคะ อยู่ทุกที่นะคะ ที่คนเราทำใจให้เป็นสุขแล้วก็มีความสุขนะคะ ทำอะไรก็ได้ ทำแล้วมีความสุข ไม่เบียดเบียนใคร ใครจะคิดร้ายคิดไม่ดีกับเรา โนสนโนแคร์นะคะ เรารู้แต่ตัวเราดีนะคะ คนที่นะคะ ด้อยค่าคนอื่นหรือว่าว่าร้ายคนอื่นนะคะ นั่นแหละคือตัวเขาเองแหละที่อยู่ในเขาเรียกว่าไฟด้วยอะไรนะ ไฟสุมทรวงนะคะ ด้วยความทุกข์นะคะ เพราะว่าความอิจฉาหรือริษยานะคะ ถ้าอิจฉา ถ้าเรามีนะคะ ถ้าเราอิจฉา เราก็ทำนะคะ ไม่ได้อิจฉา ถ้าเราอยากเป็นเหมือนเขา เราก็ทำนะคะ นะคะ แห้งแล้วนะคะ อันหญ้านี่อันไหนที่เราไม่มีเราต้องสร้างนะคะ สมัยเราเด็กเราลำบากนะคะ แต่เราคิดไว้เสมอนะคะ อุ้ย หน่อไม้ หน่อไม้นี่มีนะ ข้างทางเนี่ย โอ้ มันยาวล้ำไปละ ต้องเอามีดถางก่อนมันถึงจะเห็นนะคะ วันนั้นไม่กล้าอันนี้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวหามีดมาถางก่อน เพราะว่ามันเป็นสายไฟฟ้านะคะ สายไฟฟ้าเข้าบ้านเรา ว้าว น่ะมีกระจกมาติดด้วยนะคะ <laughs> ลูกชาย บ้านเราก็สว่างไสวนะคะ แม้แต่จะอยู่บนนะคะ ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้าน แต่เป็นบ้านสวนนะคะเนาะ บ้านเราก็คือวิมานนะคะ ปิดประตูไม่เอ่ยนะคะ <laughs> รีโมทก็คุณลูกไว้ให้กับคุณแม่นะคะ อ๋อ น้องวัวออกมากินหญ้า มีทุกอย่างนะคะ วิมานมะพร้าวนะคะ มีรถแมคโคร มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะ ลูกอยากมีอยากได้อะไร เอ้า นั้นทำอะไร เขาก็ทำหมดนะคะ มีหมดทุกอย่าง เนรมิตนะคะ เป็นวิมานของเรานะคะ เอ้า ล้างรถ <laughs> รถเครื่องก็หลายคันนะคะ รถเครื่องใหญ่ๆ นะคะ นี่ลูกชายล้างรถ นี่คนโต คนเล็กมาแล้วนี่หว่า พี่ว่าคนเล็กไม่อยู่นะคะ ไปทำกับข้าวมาให้ลูกมาแล้ว คนเล็กมาแล้ว ล้างรถแล้วนะคะ ชายเล็กนะคะของแม่